สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพื่อนๆก็คงจะรู้จักไวกิ้งกันใช่ไหมครับ ใน อี พี นี้เราก็จะมาพูดถึงไวกิ้งที่พวกเขาได้ทำการบุกยึดเมืองต่างๆ และผมยังได้ทำไปหนึ่ง อี พี นะครับ เป็นประวัติของไวกิ้ง เพื่อนๆก็สามารถกลับไปดูได้นะครับ ถ้าเราพูดถึงไวกิ้งนะครับ ทุกคนก็จะนึกภาพเป็นนักรบที่โหดเหี้ยมใช่ไหมครับ ก่อนที่พวกเขาจะถูกเรียกว่าไวกิ้งนะทุกคน พวกเขาคือชาวนอร์สเมนมาก่อน สาเหตุที่พวกเขาถูกเรียกว่าไวกิ้งนะครับ เนื่องจากพวกเขาได้ทำการบุกยึดอังกฤษ แล้วทีนี้ชาวอังกฤษก็เลยเรียกพวกเขาว่าไวกิ้ง สิ่งที่ทำให้ไวกิ้งเป็นนักรบที่โหดเหี้ยมนะครับ นั่นก็คืออาจจะมาจากศาสนาของพวกเขา เพราะศาสนานอร์สเนี่ยสอนให้พวกเขาไม่รู้จักตายนะครับ ถึงตายก็ได้ไปวาฮาร่า มันก็เลยทำให้พวกเขาเป็นนักรบที่ไม่กลัวตาย ถ้าพูดให้เห็นภาพนะทุกคน ก็เหมือนกับเราสู้กับคนบ้านะ ที่แบบเราต่อสู้ยังไงเราก็แบบไม่มีทางชนะ เพราะเขาแบบเหมือนคนบ้าทุกคน ที่สำคัญนะครับ พวกเขายังเป็นชาวยุโรปกลุ่มแรกที่กล้าเดินเรือออกจากชายฝั่ง เพราะพวกเขาต้องการหาดินแดนใหม่ เพราะว่าที่พวกเขาจากมามันหนาว หนาวจนไข่แข็งอะทุกคน ในที่สุดพวกเขาก็ได้เจอชายฝั่ง เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน ปีคศ เจ็ดร้อยสามสิบเก้า ซึ่งมันเป็นตอนเหนือของประเทศอังกฤษ โดยชื่อที่พวกเขาเรียกนะครับ คือนอร์ทับเบียน หลังจากนี้แหละทุกคน ความบรรลัยบังเกิด ความโหดของพวกไวกิ้งนะทุกคน ก็คือฆ่าบาทหลวงครับ ฆ่าจนหมดเลยอะทุกคน และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือทำลายโบสถ์ครับ เผาไปหมดเลย และหลังจากนั้นประมาณ สอง ปี พวกเขาก็ได้ทำการบุกเข้าไปในแผ่นดินใหญ่ของประเทศอังกฤษ พื้นที่ในปัจจุบันนะครับก็คือเอ่อสกอตแลนด์ แค่นั้นยังไม่พอนะทุกคน เขาก็ยังได้บุกไปที่ไอร์แลนด์ อื้อหือ สมกับเทพเจ้านอร์สจริงๆ signature ของพวกเขาก็คือการทำลายโบสถ์ ทำลายทุกอย่างอะทุกคน เผาหมด หลังจากที่พวกเขาทุบโบสถ์ฆ่าบาทหลวงจนหมด พวกเขาก็ได้ตั้งราชอาณาจักรไวกิ้งของตัวเอง สถานที่แห่งนั้นก็คือเมืองดับลินนะครับ และก็ยังมีวอเตอร์ฟอร์ด โดยกษัตริย์ของพวกเขาเนี่ยมีชื่อว่าเฮรันบลูทูธ รู้ไหมทุกคนอะไรที่ทำให้ผมงงก็คือ จากที่พวกเขาเนี่ยนับถือศาสนานอร์สใช่ไหมครับ แล้วก็ได้ทำการทำลายโบสถ์ของศาสนาคริสต์ แถมพวกเขายังฆ่าบาทหลวงไปจนหมด แต่พวกเขากลับเปลี่ยนศาสนาไปซะงั้น และศาสนานั้นก็คือศาสนาคริสต์ เนี่ยเป็นไง ฆ่าไม่พอยังเข้าศาสนาเขาอีก สุดยอด โดยอาณาเขตส่วนใหญ่จะเป็นของประเทศอังกฤษนะครับ ที่พวกเขาตั้ง มีทั้งนอร์มังดีแล้วก็รัสเซียนะครับ แต่แค่นั้นยังไม่จบครับ มันไม่สมกับไวกิ้ง พวกเขาก็ยังไปทำการบุกตบสเปนครับ โมร็อกโก และก็อิตาลี หลังจากที่ตบเด็กเสร็จนะครับ เขาก็ได้ยึดครองไอร์แลนด์แล้วก็กรีนแลนด์เป็นของตัวเอง สิ่งที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของไวกิ้งก็คือ พวกเขาได้ทำการเดินเรือไปถึงทวีปอเมริกาเหนืออีกด้วย นี่ขนาดไม่มีทอนะทุกคน ลองคิดดู โอเคครับเพื่อนๆก็สำหรับ อี พี นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย